Please give it up. โอเคครับอ่า เอ็ม ซี 어
เด้
갔어요.
จุนเคชิ
아, 안녕하세요.
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้โห
아.
มันเป็นการมันเป็นการย้อนมันเป็นการย้อนเวลากลับไปที่ที่อิ่มเอิบใจมากชอบไหมครับเด้
네. 아, 예전에 이제 저희 투피엠이 태국에 처음 왔을 때 Again and Again으로 활동을 할 때였던 것 같아요.
จำได้ว่าครั้งแรกที่พวกเรา ทู พี เอ็ม ได้มาประเทศไทยก็คือตอนที่ทำงานเพลง Again and Again นะคะ
อืมอืมอืม
그때 생각이 나서 어, Again and Again을 같이 이렇게 또 하면 좋아하실 것 같아서 준비를 했습니다.네.
ผมก็เลยจำได้และนึกถึงตอนนั้นนะครับก็เลยบอกกับทีมงานว่าถ้าเราเตรียมเพลงนี้แล้วก็โชว์เป็น Special Stage แฟนๆ น่าจะชอบก็เลยเตรียมมาให้ทุกคนดูแบบนี้ค่ะ
เดขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับแต่ว่าแน่นอนเราเดินทางมาถึงตอนนี้แล้วเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลยนะครับเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับJUN_Kครับได้ได้มีเวลาดีๆร่วมกับ Hottest ทุกคนได้มาร้องเพลงให้ฟังได้มาทำอาหารให้กินได้มาโปรโมทอาหารที่มันกำลังจะดังในอนาคตกับเรารู้สึกไงบ้างครับ
일단은 너무 오랜만에 어, 이렇게 태국에 또 와서 어, 정말 우리 기다려주신 어, 우리 타이 하티스트 여러분 진짜 너무 감사드리고 어, 너무나 행복한 진짜 시간이에요. 진짜 다음에 또 다시 기회가 되면 또 오고 싶고 어, 태국은 늘 언제나 저희 또 우리 저희 멤버 쿤의 고향이기도 하지만 나라이기도 하지만 늘 올 때마다 저희가 이제 얘기를 해요. 어, 제이의 약간 고향 같다 정말 그런 생각하면서 너무나 너무나 좋아하는 곳이기 때문에 아무튼 오늘 나와주신 여러분들 진심으로 감사드립니다.
네, 네. รู้สึกว่าวันนี้สนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะครับก็คืออยากจะบอกแฟนๆชาวไทยทุกคนว่าขอบคุณที่รอผมแล้วก็ขอบคุณที่ส่งความรักมาให้ผมสม่ำเสมอนะครับคือประเทศไทยเป็นประเทศที่พิเศษมากๆแล้วผมรักมากๆเพราะว่าเป็นบ้านเกิดของคุณนิชคุณด้วยแล้วก็รู้สึกว่าประเทศไทยเป็นบ้านเกิดหลังที่สองของพวกเราด้วยครับหวังว่าเราจะได้มีโอกาสเจอกันบ่อยๆแล้วก็จะหาโอกาสกลับมาหาทุกคนบ่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนมากเลย
อยากบอกJUN_Kแบบนี้ครับสั้นๆเลยจาก feedback ของทุกคนนะครับเป็น Hottest แล้วเลิกเป็นไม่ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาละ ครับ
I love you.
Yeah
รักนะจุ๊บจุ๊บ
จุนเคชิ
아.
เราจะให้ moment นี้เป็น moment ของการถ่ายรูปโดยเฉพาะน้องๆทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาได้เลยนะครับหยิบมือถือขึ้นมาได้เลยนะครับเราจะให้ทุกคนได้เก็บภาพJUN_Kไว้ในโทรศัพท์มือถือนะครับเอาไว้ให้มองยามคิดถึงเนาะเวลานิดเดียวนะรัวให้หมดเมมนะครับผมบอกได้แค่นี้JUN_K ชียี่สิบห้า แอคทำได้ทำเลยนะ <laughs> เดได้ไหมอ่าทุกคนตั้งใจกันหมดเลยนะครับผม เอ่ออย่างนี้ได้ไหมอย่างอย่างนี้ได้ไหมเอ่อไม่ไม่รู้ว่าได้ไหมนะเออ จุนเคชิจุนเคชิจุนเคชิเด เจ็ด แปดเก้าสิบโอเคจุนเคชิเด เด นับหนึ่งถึงสิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบจุนเคชิจุนเคชิ จุนเคชิขวาเลยครับผมจุนเคชิขวามือครับเด เด นับหนึ่งถึงสิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบโอเคปรบมือกับจุนเคดังๆแล้วคราวนี้เราให้จุนเคได้ถ่ายรูปกับแฟนๆบ้างทุกคนครับเอาโบงขึ้นมาหน่อยสิ ป้ายป้ายเป้ยเนาะ อะไรก็ตามมีอยู่นั้นยกขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดไฟในฮอลล์นะครับเอาละอ่ะจุนเคชิ
네.
เด
아, 여기.
เด
오케이 ครับ
เดครับ สวยมากเลยสวยมากเลย ผมนับถึงสิบนะ หนึ่ง two three four five six seven eight nine and ten พี่นิชคุณก็ชู <laughs> คุณน่ารัก
ขอบคุณครับ
เด เดโอเคปรบมือดังๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เด็ก เอาล่ะ คืออย่างนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ว่าเราเดินทางมาถึงตอนนี้วินาทีนี้แล้วนะครับ คือจะบอกว่า ความรู้สึกต่างๆผมเข้าใจว่าตอนนี้มันแบบมันใจหายนะมันจะจบแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอยากให้เก็บความทรงจำนี้ไว้ไปด้วยกัน
네. 아, 오늘 또 이렇게 진짜 어, 나와주신 여러분들 너무 감사드리고, 오늘 또 저기 저희 멤버 쿠니, 그리고 쿠니 어머님도 오셨어요. 쿠니 어머님, 그리고 또 쿠니 sister 링까지 같이 왔습니다. 저를 보러. 그래서 너무 긴장했어요. 네.
ก็คือวันนี้อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่มาในงานนะครับขอบคุณแฟนๆนะครับขอบคุณคุณนิชคุณ คุณแม่ของคุณนิชคุณ แล้วก็น้องสาวของคุณนิชคุณด้วย เพราะว่าได้ยินว่าคุณนิชคุณแล้วก็ครอบครัวจะมานี่ตื่นเต้นยิ่งมากยิ่งกว่าเลยนะคะ
เด
ขอบคุณทุกคนมาก
Mommy, mommy, thank you so much. Mommy, thank ขอบคุณค่ะ Mom, Kun's mom, Ling, thank you.
น่ารักมากเลยเนาะอืมอ่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ตามแต่นะครับ พวกเราเนาะถึงแม้เราจะเจอกันตั้งแต่ Again and Again ตอนนั้น จนถึงตอนนี้ และในอนาคตผมเอง Hottest เอง
Yes.
จะสนับสนุน
Yes.
support ตลอดไป
Thank you so much. Thank you.
นะครับ
It was really good to see you again. Thank you so much.
Yeah, thank you so much. และโชว์สุดท้ายวันนี้ถือว่าเป็น special เลย อยากจะฝากอะไรเป็นเพลงสุดท้ายให้กับแฟนๆครับ
아, 마지막 곡은 이제 다 같이 신나게 어, 놀 수 있는 곡으로 준비를 했으니까 여러분들 신나게 즐겨주시면, 일어나서 신나게 즐겨주시면 좋을 것 같아요. 네.
ผมอยากปิดงานแบบอยากให้ทุกคนมันกันเต็มที่เลยก็เตรียมเพลงนี้มา
อ๋อ
คนไหนที่รู้สึกว่าอยากมันเต้นไปด้วยพร้อมๆกับผมก็คือลุกขึ้นจากที่นั่งได้ ยืนอยู่กับที่ได้นะครับ อยากให้ทุกคนมันกันเต็มที่จนถึงเพลงสุดท้ายเลย
เพราะฉะนั้น Hottest ครับ เพลงสุดท้ายเราจะสนุกไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกัน ถึงแม้จะหมดหน้าที่ของผมแล้วก็ตามเดี๋ยวผมจะไปเต้นกับเจยองด้านข้างเวที ขอเสียงกรี๊ดกับ JUN_K
Thank you. 어?
On my way to see you. On my way to see you.
넌 어디?